สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูสอนหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ค่ะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นะคะระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกตุลาคมนะคะดิฉันจะดูด้วยกันสองรูปแบบคือไพ่ยิปซีและพลังตัวเลขพญานาคราชนะคะการดูดวงในครั้งนี้นะคะเป็นการมุ่งดูดวงแบบดาวจรเป็นหลักนะคะฉะนั้นค่ะพลังงานไพ่ก็ดีตัวเลขก็ดีค่ะถ้าเป็นพลังงานด้านดีๆบวกๆเพื่อนๆสามารถนำจุดดีหรือจุดแข็งไปใช้ได้ค่ะถ้าเป็นด้านลบๆตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะคะเพราะสิ่งสำคัญเลยค่ะยุคนี้มีผลการวิจัยในเรื่องของวิทยาศาสตร์มากมายค่ะที่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะเรามาเริ่มดูเกี่ยวกับไพ่ยิปซีกันก่อนเลยค่ะไพ่ยิปซีพลังงานดีเราปรับไปใช้ได้นะคะค่ะค่ะเพื่อไปวางแผนชีวิตเราค่ะถ้าพลังงานไม่ดีตรงนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของท่านๆนะคะ มาดูไพ่สามใบนะคะ อ่ะดิฉันจะดูด้วยไพ่เจ็ดใบเป็นหลักนะคะ ไพ่เจ็ดใบจะเป็นไพ่นะคะ ดูระยะสั้นนะคะสิบหกวัน หนึ่ง สาม เจ็ดใบนะคะเจ็ดใบจะเป็นการดูแบบดาวจรนะคะอ่ะมาดูในตำแหน่งใบแรกค่ะนะคะตำแหน่งใบแรกสื่อถึงอะไรไพ่ใบนี้สื่อถึงนะคะด้านจิตวิญญาณความคิดความรู้สึกของคุณค่ะนะคะอ่าชาวราศีกุมเนี่ยปกติแล้วก็เป็นคนที่นะคะเฮฮาปาร์ตี้อยู่แล้วค่ะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงเฮฮาปาร์ตี้เลยสนุกกับตัวเองเข้ากับคนได้ค่ะอ่ามี sixth sense มีลางสังหรณ์พิเศษ ไพ่ใบนี้สื่อถึงนะคะอ่านะคะจะเห็นว่าถ้วยเฉลิมฉลองค่ะจิตวิญญาณคุณค่ะตอนนี้ค่ะนะคะตัวคุณเองมากช่วงนี้นะคะจิตวิญญาณคุณจะมีความรู้สึกนะคะเออไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะนะคะเห็นไอเดียบางอย่างบางครั้งคุณนั่งอยู่คุณก็มี sixth sense เห็นไอเดียแล้วคุณก็ยิ้มนะคะยังไม่ได้ลงมือทำเลยบางครั้งคุณก็จะมีความรู้สึกว่าบางเรื่องกำลังจะมาบางเรื่องจะกำลังจะสำเร็จนี่คือจิตวิญญาณกับตำแหน่งจิตวิญญาณสื่อถึงความสำเร็จสื่อถึงถึงสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะสิ่งที่คุณคิดค่ะ นะคะสิ่งที่คุณรอคอยอยากให้มันประสบความสำเร็จค่ะคุณมักจะคิดและรอความก้าวหน้ารอสิ่งต่างๆที่คุณคาดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักก็ดีงานก็ดีเงินก็ดีค่ะนะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจค่ะนะคะจิตวิญญาณกำลังสื่อสารว่าสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นและ เป็นด้านดีค่ะเรามาดูค่ะเรื่องแรกเลยที่จิตวิญญาณคุณอยากจะสื่อสารเกี่ยว อะไรตำแหน่งการเงินค่ะตำแหน่งการเงินค่ะโอ้โหบุรุษ ขี่ม้าขาวมาช่วยเลยเรื่องการเงินนะคะการเงินคุณจะมีคนอุปถัมภ์นะคะดังนั้นรายได้คุณจะมาจากอะไรนะคะมาจากคนอุปถัมภ์มาจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์เพราะไพ่ใบนี้บุรุษนั่งม้ามองไปข้างหน้าคือความก้าวหน้าการเติบโตความสัมพันธ์ความรัก ฉะนั้นเงินคุณจะมาจากความสัมพันธ์ความรักหรือคนอุปถัมภ์ได้หมดเลยค่ะ เงินจะไม่อยู่เฉยๆค่ะ คุณต้องวิ่งเข้าไปหาเงินนั่นหมายความว่าคุณ คุณจะต้องลงมือเงินมาจากความสามารถของคุณมาจากคนอุปถัมภ์มาจากความรักคนเมตตานะคะ เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงความมีเสน่ห์ ฉะนั้นเงินจะมาจากเสน่ห์ในตัวคุณค่ะนำพาให้คุณได้รับเงิน ใครเป็นพ่อค้าแม่ขายเงินจะมาจากลูกค้าเก่าๆคนเอ็นดูคุณค่ะ นักลงทุนก็มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้จากคนอุปถัมภ์หรือคุณเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆค่ะ ใครเป็นลูกจ้างผู้หลักผู้ใหญ่รักนำพาให้คุณได้เงินมาดูนะคะในส่วนของนะคะอ่ามิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงดีค่ะเพราะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมการนำพาสิ่งดีๆให้กับคุณคุณมีเกณฑ์จะเจอมิตรทางไกลเจอมิตรนะคะต่างประเทศต่างถิ่นหรือคุณอาจจะไปทำงานเกี่ยวข้องกับคนทางไกลต่างชาติต่างภาษาที่จะต้องไปเจรจาหรือพูดคุยกับเขาและเป็นยังไงสำเร็จค่ะใครเป็นพ่อค้าแม่ขายขยายกิจการไปทั่วโลกคุณจะประสบความสำเร็จค่ะนะคะเพราะจะมีมิตรที่ดีเกื้อหนุนช่วยให้คุณสำเร็จรุ่เรื่องรุ่ร่วงค่ะนะคะอ่ะมาดูในส่วนของหลุด ลูกบริวารและเจ้าที่เจ้าทางนะคะโอ้โหเตรียมรับเงินเลยเจ้าที่เจ้าทางยื่นเงินมาให้กับคุณเลยนะคะนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินหรือบางคนนะจะมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเจ้าของบ้านไหมมีเกณฑ์ได้เป็นเจ้าของบ้านเพราะคุณจะมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนไปโปะบ้านค่ะ ไปโปะบ้านที่อยู่อาศัยของคุณเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้โชคให้ลาภคุณค่ะนะคะรวมถึงบุตรบริวารคุณนำพาอุปถัมภ์คุณหรือนะคะคุณอาจจะได้รับเงินมาจากลูกลูกหลานคุณก็ได้นะคะหรือคุณเป็นเจ้านายนะคะลูกน้องอาจจะทำงานเป็นทีมกันอย่างดีเลยทำให้คุณได้กำไรนะคะสามัคคีกันทำงานทำให้คุณทำกำไรได้จากการทำงานนะคะหรือขายของให้คุณจนสำเร็จนี่คือในส่วนของดาวค่ะ ดาวจากไพ่นะคะนะคะนะคะเพราะไพ่ใบนี้ค่ะเป็นไพ่แห่งการเงินนะคะมาดูต่อมาค่ะนะคะในส่วนของนะคะความรักความสัมพันธ์ค่ะความรักความสัมพันธ์ใครมีความรักอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ดีผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนในความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่มีปัญหาอะไรผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือนะคะใครมีปัญหาอะไรอยู่ก็สามารถไปนะคะเข้าหาผู้ใหญ่เขาจะช่วยแก้ปัญหาได้นะคะโดยรวมความรักดีอยู่ค่ะสำหรับใครโสดมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจมีเกณฑ์ที่จะเจอผู้คนมาจากคนแนะนำเพื่อนฝูงแนะนำอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะคะหรือญาติพี่น้องก็ได้นะคะนำพาให้คุณได้รู้จักนะคะหรือรวมถึงอะไรอีกการสื่อสารนะคะตำแหน่งนี้ยังหมายถึงการสื่อสารฉะนั้นคุณอาจจะไปเจอคนผ่านออนไลน์จากการสื่อสารก็ได้ค่ะสำหรับใครที่โสดนะมาดูในเรื่องของงานบ้างค่ะตำแหน่งของงานค่ะโอ้โหมั่นค่ะนะคะเป็นพระราชานั่งบนบัลลังก์เลยฉะนั้นงานหมายความว่าอุดมสมบูรณ์ราบรื่นคุณ บริหารจัดการได้ใครเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาจากผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายช่วงนี้เป็นช่วงแห่งความอุดมสมบูรณ์ของคุณเลยความยิ่งใหญ่ของคุณเลยการเติบโตของคุณเลยนะคะความสำเร็จของคุณนะคะเดือนนี้ค่ะการงานจะสำเร็จง่ายทำอะไรก็สำเร็จสำเร็จนะคะนี่ก็คือเรื่องงานใครว่างงานอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้รับการช่วยเหลือและได้งานค่ะมาดูไพ่สรุปกันค่ะไพ่สรุปเป็นไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าไงใจเย็นๆไว้อย่าใจร้อนโชคดีกำลังจะมาหาคุณค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยอธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยกำลังจะได้รับข่าวดีค่ะนี่ก็คือความหมายไพ่นะคะเพราะดิฉันจะอ่านความหมายและพลังงานเป็นหลักพลังงานสื่ออะไรดิฉันก็จะอ่านตรงนั้นนะคะอ่าใครชอบก็สามารถเอาไปใช้ได้ใครไม่ชอบก็ทิ้งไปเลยนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวเลขกันบ้างนะคะนะคะตัวเลขดิฉันจะเขียนไว้นะคะก็คือตามตารางที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะและดิฉันเป็นอ่านค่ะจะดูการอ่านของดิฉันจะอ่านเป็นการประกบตัวเลขบวกกันนะคะและมันโยงภพอะไรนะคะมันอยู่ในภพอะไรและมันโยงไปที่ภพไหนบ้างแค่นั้นเองนะมุ่งเน้นดูดาวเป็นหลักค่ะดาวที่เดินค่ะสี่ดาวในวันที่สิบนะคะหนึ่งถึงวันที่สิบหกค่ะมีสี่ดาวที่เดินคือดาวพระเกตุดาวจันทร์ดาวพระศุกร์ดาวพระพุธค่ะเดินหน้าค่ะนะคะมีดาวพระเกตุนะเดินถอยหลังนะคะดาวพระเกตุนะคะในเดือนก่อนค่ะอยู่ในภพอ่าอยู่ในภพอลิค่ะตอนนี้เดินถอยหลังไปอยู่ที่ภพอ่าปุตตะค่ะส่งผลด้านดีค่ะส่งผลด้านดีนะคะอ่านะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ค่ะมาดูนะคะดาวที่เดินส่งผลอะไรต่อลัคนาราศีกุมภ์บ้างนะคะราศีกุมภ์มีดาวประจำตัวคือดาวราหูนะคะซึ่งดาวราหูนะคะอ่าดาวราหูจะมีการเดินนะคะจะมีการย้ายครั้งใหญ่ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดตุลาเป็นต้นไปค่ะย้ายไปอยู่ในการเงินคุณเลยโอ้โหมั่งคั่งร่ำรวยเลยนะคะย้ายและส่งผลอะไรการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เปลี่ยนแปลงฉับพลันหน้าที่การงานดีเงินดีค่ะเพราะไปตกในกดุมภะเรื่องการเงินและมีดาวพฤหัสอยู่ที่เรื่องการเงินนั่นหมายความว่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดคุณจะมีเกณฑ์รับเงินเป็นกอบเป็นกำหรือบางคนอาจจะพลิกชีวิตรวยไปเลยนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตั้งแต่วันที่สิบและไปตกเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะพฤหัสนะคะดาวราหูราหูหมายถึงต่างประเทศต่างประเทศทางไกล sixth sense พิเศษไอเดียพิเศษโดยเฉพาะหากคุณทำงานที่อยู่ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศทางไกลค่ะจะรุ่งเรืองเป็นพิเศษทำเงินเป็นกอบเป็นกำหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติค่ะคุณจะรวยแบบ นะคะ แบบนะคะ อ่า รวยแบบฉับพลันเลยนะคะ หรือรวยแบบมหารวยนะคะ ประมาณเนี้ยนะ อ่ะ นะคะ อ่ะ และส่งผลอะไรดวงชะตาคุณเนี่ย ตัวคุณเองก็มีดาวพระ ดาวราหูเป็นดาวประจำตัวของราศีกุมอยู่แล้วค่ะ ฉะนั้นก็ส่งผลด้านอะไร โอ้โห มหาเฮงเลย นะคะ มหาเฮงตกการเงินด้วยตั้งแต่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ อ่ะ มาดูนะคะ นอกจากนี้ค่ะ มีดาวพระเกตค่ะ พระเกตเป็นดาว นะคะ เป็นดาวอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จความก้าวหน้าค่ะ ตกอยู่ใน ปุตตะ คือบุตรบริวาร บุตรบริวารนำพาให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ นำพาให้คุณเนี่ยนะคะ อ่ะ มีโชคมีลาภค่ะ เพราะดาวพระเกตยังหมายถึงโชคลาภด้วยนะคะ ยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะนะคะ ยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หมายถึง sixth sense ลางสังหรณ์นะคะ อ่า sixth sense พิเศษ ลางสังหรณ์พิเศษ นะคะ อ่า มีดาวพระพุธ นะคะ มีดาวพระพุธบวกอยู่ด้วย นั่นหมายถึงการพูดจาทำให้คุณได้รับเงิน ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทำให้คุณก้าวหน้า ทำให้การพูดของคุณเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยนะคะ ทำเงินทำทองได้นั่นเองนะคะ มาดูค่ะ ดาวอีกหนึ่งดาวค่ะ ดาวพระศุกร์ค่ะ เดินมาอยู่ในภพปัตตนิ คือคู่ครอง ฉะนั้นเนี่ย ใครโสดอยู่ โอ้ กำลังคิดเรื่องโสดเลย คุณมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาค่ะ นะคะ และเกณฑ์เจอครั้งนี้ไม่ใช่แค่คนเดียวค่ะ คุณจะมีมหาเสน่ห์ค่ะ จะอาจจะมีคนเข้ามาแบบ โอ้โห จีบคุณหลายคนเลยสำหรับคนโสดนะคะ ใครที่มีความรักแล้วความรักดีค่ะ มีเสน่ห์กับคนรักมากเลย เพราะมีดาวจันทร์ค่ะ เล็งมาส่งผลต่อมหาเสน่ห์คนอกหัก นะคะ มาดูต่อค่ะ ดาวพระพุธค่ะ ดาวอาทิตย์ ดาว ดาวอังคารค่ะ ตกอยู่ในภพนะคะ อ่า ในภพของราศีกันย์แต่ตกมรณะหมายความว่าไง เล็งไปที่ การเงินค่ะ นะ และก็เล็งไปที่สหัสชัด สหัสชัดนะคะ ก็คือนะคะ มิตรสหายสังคมค่ะ นะคะ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์ร้อนใจร้อนหงุดหงิดหรือด่วนตัดสินใจนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราไม่ประมาทไว้ก่อนค่ะ นะคะ สิ่งหนึ่งในเดือนนี้ค่ะ อะไรที่คุ้มครองคุณคือดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เข้ามาก็จะไม่ร้ายแรง เพราะมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดาว นะคะ เป็นดาวบุญเก่าคุณ ก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะ มีสติอยู่กับปัจจุบันค่ะ คุณจะได้วิเคราะห์ไตร่ตรองและก็ไม่ประมาทในชีวิต ดาวพระอาทิตย์มันเป็นดาวแห่งความใจร้อนนะคะ ใจร้อน หรืออาจจะโมโหนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวัง มันตกมรณะด้วย แต่ข้อดีของมันคืออะไร เฉลียวฉลาดค่ะ มั่นใจขยันอดทนค่ะ ดาวอังคารก็ขยันอดทนนะคะ นะ และนะคะเฉลียวฉลาดตรงนี้เนี่ยแหละจะนำพาให้คุณนะ มีโชคมีลาภหาเงินเก่งนะมีช่องทางในการหาเงินนะคะ นี่คือด้านดีเลยนะคะอ่าความเฉลียวฉลาดเนี่ยของดาวอาทิตย์ค่ะ และดาวอาทิตย์ยังหมายถึงอะไรอีกโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆ การริเริ่มสิ่งใหม่การขยายค่ะ นี่คือดาวที่เกี่ยวข้องและมันเดินในเดือนนี้ค่ะที่ส่งผลมาสรุปนะคะ เรื่องงานนะคะ ทีละเรื่องงานเงินความรักสามเรื่องนี้ค่ะ มาดูเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องงานค่ะ ธรรมะเรื่องงานมีดาวอังคารนะคะประจำนะคะภพธรรมะงานค่ะ และมีดาวอังคารยังตกอยู่ในภพมรณะด้วยนะคะภพของดาว ดาวกันนั่นหมายความว่างานคุณค่ะช่วงนี้จะยุ่งเลยโอ้โหมีหลายเรื่องละงานลาดงานหลวงเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายค่ะนะคะงานคุณจะเยอะเลยแต่คุณข้อดีของคุณคือคุณเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วค่ะคุณสู้ได้อยู่แล้วนะคะ สิ่งที่ต้องระวังระวังอะไร อารมณ์ร้อนให้ระวังอารมณ์ร้อนค่ะแค่นั้นเองนอกนั้นคุณจะเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วคุณ นะคะทันคนอยู่แล้วค่ะนะคะตรงนี้นะคะอ่ามีดาวพระเกตอีกอย่างหนึ่งบางครั้งก็ต้องระวังด้วยค่ะเรื่องงานนะคะ นะคะเรื่องงานดาวพระเกตเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะคะอ่าเวลาคุณทำงานเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเซ็นเอกสารเชื่อใครง่ายอย่าไปเชื่อใครและเซ็นเอกสารเลยใครชวนให้ทำอะไรก็อย่าไปเชื่อและ เอาเลยศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ก่อนนะคะอ่านี่ก็คือข้อที่ต้องระวัง อ่าสรุปแล้วการงานเป็นยังไงการงานของคุณค่ะมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวกับผู้คนทางไกลต่างถิ่นต่าง อ่าต่างประเทศค่ะงานต่างประเทศงานทางไกลจะพาให้คุณรุ่งเรืองค่ะเพราะมันมีดาวราหูเล็งมาที่ ภพการงานคุณค่ะและก็มีดาวพฤหัสเล็งมาที่ภพการงานคุณและก็ดาวแห่งคน อ่าแห่ง คนอุปถัมภ์ก็เล็งมาส่งผลด้านนะคะอะไรนะคะส่งผลทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างถิ่นคุณครูเป็นโค้ชออนไลน์ประสบความสำเร็จนะคะเป็นอาจารย์ประสบความสำเร็จและงานที่ทางไกลหรือต่างประเทศหรือยุคนี้เป็นยุคออนไลน์คุณทำงานออนไลน์ก็จะประสบความสำเร็จสูงมีชื่อเสียงเกียรติยศได้ง่ายหรือเป็นที่รู้จักทั่วโลกได้ง่ายนะคะนี่คือด้านดีของงานค่ะ นะคะใครเป็นนักธุรกิจมีเกณฑ์ขยายกิจการไปทั่วโลกนะคะสำหรับใครเป็นนักลงทุนค่ะนักลงทุนช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนี้ค่ะก็มีเกณฑ์ทำกำไรให้กับคุณโดยเฉพาะหลังวันที่สิบเจ็ดคุณมีเกณฑ์รับเงินเป็นกอบเป็นกำเลยใครทำนักใครเป็นนักธุรกิจส่วนใครเป็นลูกจ้างข้าราชการคุณก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีเงินตกหรือเงินพิเศษเข้ามาช่วงหลังวันที่สิบเจ็ดค่ะนะคะนี่ก็คือเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะมาดูเรื่องของเงินค่ะกระดุมพระดิฉันก็อ่านไปก่อนหน้านี้แล้วว่ากระดุมพระเนี่ยโดดเด่นมากก็คือวันที่สิบเจ็ดค่ะเพราะวันที่สิบเจ็ดเป็นช่วงของราหูย้ายนะคะ และช่วงระหว่างนี้ล่ะหนึ่งถึงสิบหกนะคะหนึ่งสิบหนึ่งสิบหนึ่ง ถึงสิบหกเนี่ย กระดุมพระเรื่องการเงินเงินของคุณค่ะยังมีโชคลาภให้คุณอยู่ค่ะยังมีโชคลาภเข้ามาค่ะเพราะการเงินคุณนะคะนะคะมันตกอยู่ในภพ อ่าดาวพฤหัสมันยังมีดาวตกอยู่ในภพลาภะโชคลาภด้วยฉะนั้นหมายความว่าเงินของคุณหามาได้นะคะเงินคุณจะเข้ามาหลายทางมาจากโชคลาภมาจากบุญเก่าวาสนาเก่าโชคลาภลาภลอยค่ะนะคะคุณมักจะมีโชคกับการลาภลอยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพราะพฤหัสหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงบุญเก่าด้วยนะคะฉะนั้นนะคะคุณหมั่นทำบุญสะสมไว้ค่ะคุณก็จะมีโชคลาภหรือเงินไม่ขาดมือค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของโชคลาภและการเงินค่ะนะคะอ่าของชาวราศีกุมภ์มาดูในเรื่องของคู่ครองใครโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเข้ามาหลายคนคนมีความรักก็ ช่วงนี้ความรักดีค่ะนะคะเข้าใจกันดีบางทีก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะที่คิดมากกังวลกับคนรักค่ะแต่โดยรวมก็ยังรักกันดีเข้าใจกันดีค่ะบางครั้งคุณอาจจะมีบ้างหึงๆหวงๆกันเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมก็ยังรักกันดีอยู่สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะอ่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับนะคะดาวนะคะที่เดินและส่งผลนะคะเพราะดิฉันจะมุ่งเน้นดูดาวที่เดินและส่งผลอะไรมาก อะไรมากที่สุดนะคะนะคะสรุปออกมานะคะที่ส่งผลด้านดีเลยคือดาวพระเกตุเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ sixth sense พิเศษค่ะนี่คือส่งผลนะคะ อ่าและมีดาวพระฤหัสค่ะการสื่อสารเทคโนโลยีออนไลน์ตรงนี้ค่ะจะทำนำพาให้คุณทำงานสำเร็จหรือนำพาให้คุณได้รับเงินนะคะได้รับเงินโดยเฉพาะเทคโนโลยีคุณใช้เทคโนโลยีให้เป็นค่ะก็จะทำให้คุณได้เงินหลายทิศหลายทางหรือชื่อเสียงเกียรติยศหรืออาจจะพลิกชีวิตไปเลยรวยไปเลยนะคะเพราะเทคโนโลยีนำพานะคะนี่คือดาวพระพุธค่ะที่ส่งผลเรื่องการพูดด้วยนะคะพูดแล้วรวยพูดแล้วสำเร็จฉะนั้นคุณก็ต้องฉลาดในการพูดหรือใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์ค่ะให้พูดเป็นเงินเป็นทองค่ะนะคะนี่ก็คือเรื่องของการพูดค่ะอ่ะมีดาวอะไรอีกที่ส่งผลดาวจันทร์ค่ะเป็นดาวมหาเสน่ห์เดือนนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนี่คือดาวที่ส่งผลบวกๆส่วนข้อที่ต้องระวังอ่าเขาเรียกว่าด้านลบๆหน่อย คืออะไรด้านลบๆนะคะอ่าอย่าเชื่อใจคนง่ายค่ะอย่ารีบตัดสินใจนะคะอ่าการคิดมากของเราบางครั้งก็จะจะทำให้เราพลาดได้อารมณ์ค่ะอารมณ์ให้ระวังเรื่องอารมณ์เรานะคะอารมณ์ไม่ว่าจะบวกหรืออารมณ์ลบก็ต้องระวังบวกเกินก็อันตรายลบเกินก็อันตรายบวกเกินคืออะไรเชื่อคนง่ายเกินก็เรียกว่าบวกเกินนะคะก็อันตรายลบมากก็อันตรายกับตัวเองตรงนี้ก็ต้องระวังเพราะราหูมันจะมีเป็นคนสองบุคลิกนะคะเป็นคนที่สองอารมณ์ก็ต้องระวังนะคะอ่ะแต่ในในตำราของโหราศาสตร์ฝรั่งของจีนนะคะราหูจะเป็นตัวเลขที่ดีแต่ของคนไทยราหูจะเป็นตัวเลขไม่ค่อยดีนะคะนั่นคือความหมายนะคะ ของตะวันตกเลยเนี่ยราหูจะถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีค่ะนะคะของจีนก็จะถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีเลขแปดนะคะเป็นตัวเลขแห่ง ความ มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่ก็คือ ข้อทั้งดีและข้อที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ใครชอบนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะคะ สำหรับใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับดิฉันก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากเป็นนักพยากรณ์เหมือนดิฉันค่ะนะคะ ในยุคนี้หารายได้ง่ายมากเลยนะคะ คุณจะทำงานเป็นพาร์ทไทม์หารายได้เสริมก็ได้ หรือจะทำแบบประจำอย่างดิฉันก็ได้ค่ะ การดูดวงนะคะ ในยุคนี้ไม่เหมือนเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ ดิฉันเป็นหมอดูเมื่อสิบปีที่แล้วต้องเปิดร้านไปดูที่สถาบันกับไปวัดไปตลาด และตอนนั้นดิฉันทำเป็นแค่พาร์ทไทม์ด้วย และค่อยๆนะคะมาทำเป็นประจำคู่อาชีพหลักคือทนายความนะคะ เป็นทนายความยังเป็นนักโหราศาสตร์ได้เลย ทำไมถึงทำอ่ะ เพราะเห็นว่าต้นทุนมันต่ำ เสียครั้งเดียวคือให้เสียเงินเพื่อค่าความรู้แค่นั้นเอง หลังจากนั้นมันเป็นวิชาชีพคุณสอนได้จนแก่จนเฒ่า เสียเงินแค่ตอนเราเรียนกัน หลังจากนั้นเราก็นะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณเดินทางไปที่ไหนคุณก็ดูได้นะคะ อย่างเช่นไพ่ยิปซีคุณถือไพ่พกไปคุณก็ดูได้ ส่วนตัวเลขอ่ะมันจำอยู่ในสมองคุณค่ะ คุณถือกระดาษไว้สำหรับคำนวณค่ะ แต่ยุคนี้ไม่เหมือนเมื่อยุคสิบปีที่ดิฉันทำค่ะ ดิฉันต้องใช้แผ่นกระดาษมาคอยจดคำนวณค่ะ แต่ยุคนี้ค่ะ มันมีเครื่องทุ่นแรงให้คุณเยอะนะคะ โปรแกรมคำนวณค่ะ คุณหน้าที่คุณอ่านอย่างเดียวเลยยุคนี้นะคะ อ่า ใครสนใจนะคะ ดิฉันมีคอร์สออนไลน์สอนไพ่ยิปซีตัวเลขค่ะนะคะ สอนวิธีการทำงานออนไลน์ให้กับคุณ สอนวิธีการหารายได้จากอาชีพหมอดูให้กับคุณด้วยค่ะ ใครสนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ